เราจะไปเรื่องกรณี The Icon Group ฮะเพราะว่าทนายบอสพอไปรับออเดอร์ทุกวันจากที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรับออเดอร์จากเหล่าบรรดาทางด้านของบอสพอและบรรดาบอสต่างๆเพราะตอนนี้ทนายบอสพอเนี่ยถือว่าเป็นทนายความของทุกคนแต่วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเหมือนกันฮะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเพราะก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวมาตลอดที่ชาคุณผู้ชมฮะว่า
อืม ใช่ ค่ะ
มีการจะดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้คนนู้นต่างๆวันนี้มาดำเนินคดีแล้วมาดำเนินคดีอย่างไรบ้างฮะทิชาฮะ
อืม โอเคค่ะก็วันนี้นะคะนายวิทูลทนายของบอสพอนะคะเขาก็
ทนายวิทูลเก่งงานเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเขาก็เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะกรณี
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่เนี่ยแหละฮะที่เขาต่อยกันเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็คือที่นี่รับจบทุกงานเหมือนกันนะพูดถึงนะคะ
คือมีหลายคดีฮะตอนนี้ที่รับทำอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็กรณีนักร้องเรียนสาวค่ะโดยอยากให้มีการดำเนินการให้เสร็จสิ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันค้างมานานแล้ว
นักร้องเรียนสาวคงไม่ใช่นักร้องเรียน นักร้องผู้หญิง นักร้องผู้หญิงที่เป็นนักร้องเพลงนะฮะนักร้องเรียนหญิงกอไก่ก็มีอยู่ท่านเดียวนั่นแหละฮะที่เป็นข่าวในเวลานี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ถูกต้องเลยนะคะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ดำเนินการแล้วก็สอบพยานในเรือนจำต่อไปส่วนจะให้ออกหมายจับหรือว่าหมายเรียกเนี่ยคุณวิทูลเขาก็บอกว่าต้องขอดำเนินการไปตามขั้นตอนนะคะส่วนการแจ้งความนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเป็นความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ค่ะส่วนพยานที่ให้ข้อมูลเท็จเบื้องต้นก็ทราบแล้วว่าเป็นใครแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับบริษัท The Icon Group ด้วย
คือประเด็นนี้ฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า เรื่องของการที่พี่เอกสายไหมต้องรอดเนี่ยเขานำพยานเคยมาเปิดฮะบอกว่ามีพยานรายหนึ่งเนี่ยบอกว่าบอสของ The Icon Group เนี่ยมีการโอนเงินเป็นเงินดิจิตอลคริปโตเคอเรนซีไป 8,000 กว่าล้านบาทปรากฏว่าตอนหลังตำรวจเนี่ยนะฮะทางด้านของบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่าสอบแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่ทางด้านของสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์พยานรายนี้พยานรายนี้ก็อ้างว่าก็สายไหมต้องรอดเป็นคนบอกว่ามีสคริปต์ให้พูดแบบนั้นแบบนี้ต่างๆขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณเอกสายไหมต้องรอดก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมบอกว่า
ค่ะ
ก็คนที่เป็นพยานคนนี้เขาเป็นคนให้ข้อมูลเองเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาอยู่ข้างหลังต่างๆและทางด้านของเอกสายไหมบอกว่าถ้าต้องสู้คดีผมก็มีหลักฐานเหมือนกันว่าเขาเนี่ยมีการอธิบายว่าเขารู้เรื่องของบริษัทไอคอนกรุ๊ปอย่างไรบ้างนะฮะในส่วนนี้คือข้อมูลในส่วนของพยานที่มาที่พี่เอกพามาก็พูดไม่ตรงกัน
อืม ค่ะ
ส่วนที่พี่เอกสายไหมเนี่ยบอกว่าที่ได้ข้อมูลจากพยานตรงนี้พี่เอกสายไหมก็ยืนยันว่าก็พยานเป็นคนให้ข้อมูลแบบนี้เองแต่ว่าวันนี้อย่างที่ทิชาบอกไปก็คือว่า
เออ
ทนายบอสพอเขาจะดำเนินคดีนะในส่วนนี้ก็ไปสู้คดีกัน